โจกโจกโจก
ระวังตัวให้ดีเพราะข้ากำลัง
ดึงแล้วก็ร้องไห้
แงะเลยครับ
ว่าเองจะลองดีกับข้าหรือ
เชื่อ ว่าเซียน
จะหนาว
ว่าเซียน
ไปไหนหรอ
ข้าจะไม่
พอก่อนพอก่อนพอก่อนไปฮะ
ไปตามมาตีฟรีก็ได้ ไม่โคตรของกอกพูดเลยแต่
บายบาย
อากรเป็นไรอ่ะ มะนาว เดี๋ยวหา
จงถอยไปซะ
ช่วยกูตีหน่อยกูบอกให้มึงมาตี
มะนาวมะนาว
กูดองไว้นานแล้วเนี่ยมาตีเด้
มะนาวมะนาวมะนาว
ตายซะไอ้เหี้ย
เออ
เสือกหน้าด้านยังยืน
ลุกลุกสามสิบวิไง
จะทำร้ายตัวพวกเจ้าเอง
โตมึงว่ะเฮ้ย ส่งมะนาวมาส่งมะนาวมา
เอ้ยคุยมาก
เฮ้ยก่อนแม่งไป
น้องพ่อมาแรงแซงทางโค้ง
จงถอยไปซะถ้ายังรักชีวิต
ว่าถ้ากูเดินกูแล้วกูเดินเข้าไป
เดี๋ยว
ก่อนไม่เฉย
มะนาว ใครก็ได้ไปเก็บมะนาวที
ระวังตัวให้ดีเพราะข้ากำลังไปหา
มะนาวจะทำให้คุณตาย อ่าไม่เก่าไว้
ไม่กลัวตายก็เข้ามา เดี๋ยว
กูไม่เข้าใจนี่มันวอร์ดฟ้าหรือเปล่า
ไปกูไปกูกูไปไป
มะนาวนั้นฉันทำหล่นเอาไว้เก็บหน่อยได้ไหมพี่มากอยู่ไหนพี่มากอยู่ไหนพี่มากครับ
นะคะ
ไปดิ
ไปเขาก็เฮ็ด
ไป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 เลยไปเลย
ระวังตัวให้ดี ไปหาพวกเจ้า
มึงกู
แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลยโอ้ไม่รู้จัก เลี้ยงลุย
มะนาวมะนาว
ทางข้า
ตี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 
ข้าจะไม่ยอม
เออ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 
เฮ้ยนั่งปั๊ม
ตายหาครับมึง
ไปหาพวกเจ้า
ก่อนก่อนโดดมาก่อนโดดมา
ต่อ อือหือขอยิงตั้งนัดนึง